สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง KNZ นะ วันนี้เราจะมาถ่าย Vlog กันอีกแล้ว ก็รอบนี้เราจะไปงาน Commart ที่ Bitech บางนา เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปแค่คนเดียวนะ เดี๋ยวมีสมาชิกคนหนึ่งมาดูด้วย ซึ่งเขาเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกัน ตอนนี้เดี๋ยวก็นั่งรถไฟฟ้าไปลงที่สถานีบางนา ก็เดี๋ยวไปถึงนู้นแล้ว ว่ากันอีกที เจอกันครับ เย้สวัสดีครับ นี่สมาชิกที่เราจะมาเจอ
สวัสดีค่ะซาเคียค่ะ
อ่า น้องซาเกียนี่เองนะครับ
อ่ะ
ก็ก็คือเรามาถึงที่ Bitech แล้ว เรามางาน Commart เนี่ยด้านหลังด้านหลังเนี่ยแหละ
นี่นี่
ใช่นี่อาจจะเห็นบรรยากาศแล้วเพราะว่าเราอาจจะ insert เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งคนเยอะมากก็เลยแบบไม่ถ่ายด้วยเพราะเสียงดังด้วย
ใช่แล้ว
ก็เลยถ่ายแค่แบบบรรยากาศนู่นนี่นั่นมา แล้วแล้วก็คือเราก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว นี่นี่นี่
ได้ซื้อของแล้วนี่
เรามาซื้อแค่เมาส์สำหรับพี่นะเราเราเรา ซื้อเมาส์
คนเลือกเยอะอยู่นี่ค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งเราเหลือแค่ เอช ดี ดี
ใช่เหลือ เอช ดี ดี
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าเราหิวน้ำมาก
ใช่แล้ว
พูดเยอะเพราะว่ามันต้องใช้เสียง
มันต้องตะโกนอ่ะ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวอาจจะไปกินอะไรนิดหน่อยนะ แล้วก็เดินนานอีกนิดนึงก็กลับแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมาก
ใช่ค่ะ
อาจจะจบเร็วนิดนึง ใช่ งานมีวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เรามาวันที่ยี่สิบเอ็ด อีกสองวัน ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะแบบว่าออกจะอาจจะออกก่อนวันนี้เลยก็ได้ ถ้าไม่ถ้าไม่ขี้เกียจนะ เพราะว่าจะได้แบบเผื่อมีคนแบบสนใจมาดูงาน
ถ้าไม่เล่นเกมถ้าไม่เล่นเกม
ใช่ ถ้าไม่ได้เล่นเกมนะ เอออาจจะออกวันนี้เลย เพราะมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้เราก็มากินแล้วนะ ของกิน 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 เย้ ตอนนี้ได้เวลากลับแล้ว เพราะว่าเราซื้อของกันครบแล้ว ก็คือมาเพื่อซื้อเมาส์
อันนี้ซื้อของเยอะอยู่คนนี้
เย้ใช่ ก็ขอบคุณคนที่ช่วยแนะนำสองคนนะ
ใช่นี่คนหนึ่ง
ก็คือ คนหนึ่งซาเกียแล้วก็อีกคนหนึ่งเดี๋ยวขึ้นรูปไว้
แต่รูปแต่รูป
นะครับ ไปตามเขาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว เขาชอบมากดกดช่องช่องช่อง KNZ นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจเขาด้วยนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเขา stream เต็มๆเลยไปติดตามได้นะ
ใช่แล้ว
อยากดู เอฟ พี เอส เข้มๆไปดูที่ช่องนี้ ได้เลยนะ โอเค
อ่า
แล้วก็ขอบคุณซาเกียมาด้วยที่มาเป็นเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
แล้วขอบคุณที่มาเดินปวดหลังปวดเท้ากับหนูนะคะ
ใช่เพราะว่าเราแบบข้อมูลที่ได้มามันไม่ตรงกันหลายที่เราเออแต่สุด่ท้ายเราก็ซื้อของอย่างที่เราต้องการได้อย่าลืมนะ
ใช ใช่
งาน Commart มีวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม จัดที่ไบเทคบางนานะครับ
เออพรุ่งนี้วันสุดท้ายหรือเปล่าหรือมะรืนวันสุดท้าย
มาลืมวันสุดท้ายใช่เนาะโอเคไงก็ขอบคุณคนดูที่ที่เข้ามาดูด้วยนะครับช่อง
อ๋อมะรืนวันสุดท้าย ใช่ค่ะ
KNZ ฝากกด Like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไร หรืออยากคอมเมนต์อะไรเนี่ย เขียนมาได้เลยนะ โอเค ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย
โอเคค่ะ บ๊ายบา ย